มือเกษตรแบบลูกชายหมอใจครับ วันนี้เราอยู่กับเครื่องพ่นยาสามัญประจำบ้านนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ TU26 นะครับ ปั๊มเป็นทองเหลืองเป็นรุ่นแบบ รุ่นบุกเบิกเลยนะครับ ทรงก็จะเป็นทรง 808 ถังน้ำมันจะจับน็อต2ตัวแบบนี้ นะครับ ลูกค้าบอกว่าใช้งานมา ประมาณ 9 ปีเศษๆนะครับ 9 ปีเศษๆแล้วก็ เพิ่งจะเกิดอาการเครื่องยนต์น็อกไปเลย นะครับ แล้วก็ ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไร อีกอย่างหนึ่งก็คือเดิม เขาบอกว่าเดิมเนี่ย ลูกชายเป็นคนใช้งานนะครับ แต่ตอนนี้ ลูกชาย ไม่อยู่นะ <laughs> ลูกชายไปธุระและจำเป็นจะต้องฉีดยาข้าว ก็เลยไปฉีดเองนะครับให้สังเกตอะไรหน่อยหนึ่งจริงๆแล้วผมรู้แล้วแหละ สังเกตสีของน้ำมัน สีของน้ำมันนี่เป็นสีเขียวเขียวใบไม้อ่อน นะครับเขียวใบไม้อ่อนๆเลยนะครับ นั่นหมายถึงว่าการผสมน่าจะเบาบางมากมายนะครับ ซึ่งก็ได้ถามคุณพี่เจ้าของที่เป็น พี่ผู้หญิงนะครับ ซึ่งเป็น คนที่เอาเครื่องมาบอกว่า ไม่ได้ผสมหรอก เอาน้ำมันเบนซินเฉยๆใส่เข้าไปแล้วก็ฉีดเนี่ยบอกว่าประมาณไม่ถึง5นาที นะครับเครื่องมันก็ปู้ดับไปแล้วก็สตาร์ทไม่ติดเลยนะครับ ก็เลยบอกคุณพี่บอกว่าอ๋ออันนั้นน่ะน่าจะเป็นต้นเหตุของความเสียหายก็คือเสื้อลูกแหวนเสียแล้วแหละนะครับ เราก็จะมีแนวทางในการซ่อมก็คือ 1 เปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่ 2เปลี่ยนเสื้อลูกแหวน นะครับ เพราะว่าผมเล็งเห็นว่าปั๊มอ่ะเป็นปั๊มที่ เป็นปั๊มทองเหลืองที่มีความหนามาก น่าจะอนุรักษ์ไว้นะครับ แล้วก็ดูสไตล์การจับยึดแท่นเครื่องรุ่นนี้จะเป็นแท่นเครื่องรุ่นแรกๆนะครับ ตัวนี้ดูทรงแล้วจะไม่ใช่มิตซูบิชิแท้ แต่ว่าเป็นเครื่องเลียนแบบที่ค่อนข้างจะออกแบบมารุ่นแรกๆเนี่ยให้มีความทนทานนะครับ ให้มีความทนทาน โดยเฉพาะปั๊มเนี่ย เป็นที่น่าเสียดายถ้าเราจะทิ้งหรือว่าซื้อเครื่องใหม่ไป แล้วก็คอยไฟรุ่นนี้ก็เป็นคอยไฟ ที่ไว้ใจได้เลยแหละ นะครับ พี่เขาบอกว่าใช้งานมา 9 ปีกว่าๆนะครับ ก็ยังไม่ทำอะไรเลยเปลี่ยนแต่หัวเทียนอย่างเดียว รอบนี้ก็เปลี่ยนหัวเทียนเพราะคิดว่าหัวเทียนมันเสีย ลูกแหวนเรียบร้อยไปแล้วนะครับเขาบอกว่าเขาต้องการจะให้เราซ่อมดูหัวเทียนดูหัวเทียน ยังใหม่เอี่ยมอยู่เลย เขาต้องการให้เราซ่อมเอาเครื่องนี้กลับมา เพราะว่าหนึ่งแหละ มีความผูกพันกับเครื่อง ครับ แล้วก็สองนอกจากเสื้อลูกแหวนพังแล้วอย่างอื่นมันไม่ได้พังด้วย นะครับ เนี่ยมันไม่ลื่นเลย นะครับเดี๋ยวผมถอดเอาหัวเครื่องออกมานะครับ แล้วก็ เบื้องต้นผมจะไปล้างก่อนแล้วค่อยมาถอด ดูข้างในอีกทีหนึ่งนะครับที่ไปล้างเพราะว่าแน่นอนพวกนี้มันมีเคมีภัณฑ์เนาะ เป็นสารเคมีที่ มันอาจจะ มีความอันตรายต่อร่างกายเราดังนั้นผมจะไปกำจัด คราบสกปรกคราบเคมีต่างๆก่อนด้วยน้ำยาเชียงกงนะครับทั้งเครื่องเลยทั้งหมดเลยนะครับหมายถึงว่าทั้งหมดทั้งเครื่องทั้งถังทั้งอะไรเลยนะครับทำความสะอาดก่อนเบื้องต้นเลยนะครับจากนั้นค่อยแยกเครื่องออกมาแล้วก็มาถอดซ่อมกันนะครับ ครับเราล้างทำความสะอาดแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่แห้งสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราจะถอดก่อนเลยนะครับเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องรอให้มันแห้ง เรา สัมผัสได้เบื้องต้นอยู่แล้วนะครับว่ามันมีปัญหาเรื่อง เสื้อสูบลูกสูบแหวนนะครับ แล้วก็มั่นใจได้อย่างสูงสุดด้วยแหละเพราะว่าข้อมูลที่ลูกค้าให้มา เป็นข้อมูลที่มีประโยชน์มากนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าเขาลืมผสมออโตลูป นะครับก็ เรา ก็ถอดเครื่องกันได้เลยนะครับ อย่างแรกที่เจอเลยคือ ขาตั้งหลวมครับ ตัวนี้เราไม่จำเป็นต้องถอดนะครับแต่เราจำเป็นจะต้องไขให้มันแน่นเข้าไป ตัวนี้ยิงแล้วไม่แน่นเนาะผมว่าน็อตมันน่าจะยัน น็อตมันยัน นะเป็นสุดเกลียวก่อนดังนั้นเราจะลองแหวนตัวหนึ่ง โอเคแน่นแล้วแน่นตึบตับนะครับ ครับถอดคาร์บูเรเตอร์กันครับ ถอดท่อไอเสียออกหรือเปล่า ถอดได้ครับ โอเคถอดออกอยู่ครับแต่หัวน็อตเริ่มไม่ดีแล้วล่ะนะครับท่อไอเสียไว้ข้างนอกมันเปื้อน อ่ะคราวนี้เราถอดเสื้อสูบได้แล้ว นะครับมาดูโฉมข้างในหลังถอดกันว่า มันจะมีสภาพเป็นแบบไหน ถอดออกมาอย่างไม่ยากเย็นเท่าไหร่นัก <laughs> นี่ครับ โอ้โหกินข้างครับกินข้าง เสื้อสูบล่ะ เสื้อสูบ เดี๋ยวผมเป็นโอ้เสื้อสูบก็โดนขูดครับไปดูกันที่สว่างสว่างหน่อย ครับเห็นเสื้อสูบไหมครับเสื้อสูบมันถูกกินข้างนะครับ ตรง ด้านเนี้ยด้าน port ไอเสีย นะครับด้าน port ไอเสียก็จะมีริ้วรอยเยอะทะลุขึ้นไปด้านบนเลย นะครับก็จะเป็นตำแหน่งเดียวกับที่ลูกสูบนะครับที่ลูกสูบมันขูดนั่นแหละครับโอเคเปลี่ยนเสื้อลูกแหวนครับ ครับคราวนี้ก็ถึง เวลาที่จะประกอบ เสื้อสูบลูกสูบแหวนแล้วนะครับ ก็เช็คก่อนเลยว่ามันเป็นรุ่นเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับทุกอย่างมันจะเหมือนกันหมดเลย นะครับ ทุกอย่างครีบก็เหมือนกันนะครับ ทุกที่เหมือนกันนะครับ ช่องไอเสียนะครับสองตำแหน่งนี้ก็เป็นตำแหน่งเดียวกันนะครับเหมือนกันหมด ใช้งานได้นะครับเป็นขนาด33มิลลิเมตรนะครับลูกสูบ33มิลลิเมตรนะครับเบื้องต้นเลยเราจะต้องใส่คอรีดก่อนนะครับ คอรีดเนี่ยสิ่งที่ หลายๆท่านนะครับที่อาจจะเริ่มประกอบเครื่องด้วยตัวเองเนี่ย ตกมาตาย <laughs> ตกมาตายบางท่านนะครับบางท่านที่เพิ่งหัดนะครับที่จะซ่อมเครื่องเองเนี่ยบางทีอาจจะยังมีความเข้าใจไม่เพียงพอเงี้ย ก็อาจจะ ทำให้การประกอบมีปัญหาได้จุดที่ว่าที่จะต้องระวังก็คือจุดนี้ครับ จุดรูที่คอรีดก็คือรูนี้รูนี้ก็คือรูที่รับลมกระแทกจากเสื้อสูบลูกสูบแหวนเนี่ยโผล่มาทางนี้ นะครับที่เราเรียกว่ารูแวคคัมกันทั้งหลายแหละนะครับที่เรียกติดปากกันว่ารูแวคคัมนะครับเมื่อเอาคอรีดใส่เนี่ย รูตรงนี้มันจะมาตรงกับรูนี้นะครับแล้วมันก็จะจ่ายแรงอัดอากาศ จากการเคลื่อนที่ลงของลูกสูบเนี่ยมาผ่านตรงนี้นะครับพอมาผ่านตรงนี้ปั๊บเนี่ยมันก็ จะมาต่อกับ คาร์บูเรเตอร์ในจุดรูนี้ รูนี้ก็คือรูรับ vacuum นะครับ ซึ่งก็จะมีประเก็นรองอีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็จะทำให้ผ้าปั๊มเนี่ยทำงานได้ ดังนั้นเวลาเราจะประกอบเนี่ย เมื่อเราทากาวนะครับ กาว ไม่ว่าจะเป็นกาวทีบอลหรือว่ากาวซิลิโคนทาประเก็นเนี่ย เราทาแล้วเนี่ยอย่าให้ไปบังรูนะครับ การที่ทาแล้วบังรูเนี่ย มันจะไม่ได้บังตอนที่เราทานะ มันจะไปบังตอนที่เรา ไขน็อต เนื่องจากเราทาตรงนี้หนาเกินไปนะครับ พอเราทาหนาเนี่ย มันจะทำให้ กาวทรีบอลหรือว่าซิลิโคนที่เราทาเนี่ย มันวิ่งไปอุดรูนะครับ ดังนั้นตรงนี้ให้ระวังด้วยนะครับ ก็ ถามว่ารู้ได้ไงนะครับ ก็จากที่ลูกค้าหน้าร้านหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่ ทดลองประกอบเองนะครับ แล้วปรากฏว่าเครื่องติดแป๊บเดียวแล้วก็ดับไปนะครับ เราก็เจอปัญหานี้อยู่เรื่อยๆนะครับ อยู่เรื่อยๆนะวิธีที่เราจะ แก้ไขก็คือ 1 เราจะต้องทาให้มันบางๆนะครับ ทาอย่าให้มันหนานะครับ ทาให้มันบางๆ เพื่อเวลาเราไขแล้วเนี่ย จะได้ให้อากาศนะครับ ที่มันวิ่งลง ที่มันผ่านมาจากการวิ่งลงของลูกสูบเนี่ย วิ่งผ่านรูแวคคัมตัวนี้เข้ามาได้นะครับ จากนั้นเราก็ใส่ประเก็นเข้าไป ครับประเก็นเราก็ตัดขึ้นมาเองนะครับ ใส่เข้าไป แบบนี้ ครับ จากนั้นเราก็ใส่เข้าไปเลยครับ ใช้ประแจกดเข้าไป นะครับ กดให้แน่นตึงมือนะครับ แน่นตึงมือ อย่ากดให้แบบ เอาเป็นเอาตายนะครับ เพราะว่าคอรีดมันจะแตกได้นะครับ พอเราใส่ไปแล้วนะครับ วิธีเทสง่ายๆเลยนะครับ เราก็ใช้น้ำมันเบนซิน หยอด ไปที่รูนี้ก็ได้นะครับ แล้วดูว่าน้ำมันมันโผล่มาช่องนี้หรือเปล่านะครับ ผมจะหยอดให้ดูนะ ปึ๊บเห็นครับ มันโผล่มาช่องนี้แล้วเห็นไหมนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่า ช่างที่เขาประกอบอยู่บ่อยๆเรื่อยๆเนี่ยเขาจะใช้วิธีนี้ครับ